คนที่เกิดวันพุธ กลางวันค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 3 ดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ 1ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ Tower ค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ คุณ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ โดยเฉพาะสุขภาพทางเดินหายใจนะคะ หรือภูมิแพ้นะคะ ใครที่มี ภูมิแพ้นะคะ เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการกำเริบได้นะคะ แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะหงุดหงิดง่ายใจร้อนนะคะ ในช่วงเวลานี้ทำอะไรโดยไม่ได้คิดได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนรักนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ จะคอยช่วยเหลือคอย support คุณนะคะ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นในบ้านของคุณนะคะ อาจมีข้าวของพังเสียหายหรือว่าสูญหายได้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราต้องปวดหัว จากคนในบ้านนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหา ใดๆเกิดขึ้นนะคะทำให้เราไม่สบายใจได้นะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ